ครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับกับคุณยาวตลาดไท วันนี้นะครับได้ฤกษ์นะครับ วันนี้ได้ฤกษ์เปิดตัดกล้วยมีดแรกนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกัน เราตัดไซส์ไหน วันนี้นะครับ จะพามาตัดกล้วยนะครับมีดแรกครั้งแรกเลย ของแปลงนี้
เปิดซิงเลยเนี่ย
เปิดซิงครับ <laughs> แปลงนี้ก็ น่าจะ 8,000 กว่าต้นนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าตัดไซส์ไหนนะครับ
ติดตามตั้งแต่
ติดตามตั้งแต่เริ่มปลูกครับ
ปลูก
เรื่อยๆครับนี่ครับให้ดูกล้วยห่อทุกเครือ
จนถึงตัดเนาะ
ผิวสวยนะครับ สวยปิ้งเลย นะครับ ครับแปลงนะครับ หน่อ วันนี้จะสอน ให้เจ้าของสวนตัดนะครับวิธีการเลือกนะครับเราเลือกแบบไหนยังไง ก็หลักๆเลยก็คือ เราจะเปิดดูทุกถุงนะครับ ทุกถุงที่เราทำการห่อ นะครับ แทบทุกถุงเลยนะครับ
นี่
นี่ครับรถที่จะขนย้ายนะครับ เราก็จะมีการ ลองเดี๋ยวให้ดูเครือนี้
ตัดต้นก็ได้ตัดนี่ก็ได้ตัดต้นมันก็ได้
เดี๋ยวนะครับ ดูขนาด วิธีการสังเกตนะครับ เดี๋ยวผมขอมีดก่อนวิธีสังเกตนะครับอย่างแรกเลยเราจะดูยังไงนะครับเครือไหนตัดได้ตัดไม่ได้นะครับเราก็จะทำการเปิดถุงที่เราห่อไว้นะครับ เสร็จแล้วดูขนาด นะครับ กล้วยแก่นะครับจะค่อนข้างกลม เหลี่ยมหมดนะครับกล้วยแก่นะครับ เหลี่ยมจะเริ่มหมดนะครับ เหลี่ยมหมด ลูกขนาดกลมนะครับขนาดของลูกกลม อันนี้ก็คือเราสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับตัดได้แล้ว ขนาดนี้ตัดได้แล้ว แล้วถ้ายังไม่ตัดเก็บไว้ได้ไหมนะครับก็เลี้ยงไว้ได้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเต็มที่ แต่ไซส์นี้เป็นไซส์ที่ตลาดต้องการนะครับเราก็ตัดก่อนเลยเพราะอายุเก็บเกี่ยวได้แล้ว เปอร์เซ็นต์ความแก่นะครับอันนี้เราเรียกว่าประมาณ 80% นะครับ 80% ความแก่ก็คือถ้าเลี้ยงไว้ที่เครืออีกประมาณสัก 1-2 อาทิตย์เขาก็จะสุกคาเครือเกิดการเสียหายนะครับเราก็จะตัดก่อนนะครับ เดี๋ยววิธีการตัดนะครับทีนี้ ขอตะขอเนาะประมาณว่าปกติแล้ว เครือกล้วยครับเราจะห่อถุงเราจะไม่เอาออกนะครับเราก็จะไว้ทั้งถุงเลยตัดก็จะตัดเอาลงมาทั้งถุงเลย วิธีตัดก็คือดึง ตะขอตัดมีตะขอตัดแบบนี้ตะขอตัดกล้วยเราจะดึงครั้งเดียวให้ขาดเลยนะครับจะไม่ดึงหลายรอบ เดี๋ยวสางใบนี้ให้โล่งก่อนเนาะเดี๋ยวตัดใบนี้ให้โล่งก่อน เห็นนะ ใบที่เราตัดนะครับเราก็จะเอาไปกุที่รถนะครับ เพื่อการกระแทกนะครับ เพื่อการกระแทก โอเค เดี๋ยวพี่พงษ์รอแป๊บแล้วกันเดี๋ยวผมจะกุรถให้ดูก่อนว่าวิธี ใช้ประโยชน์จากใบนะครับใบกล้วยที่เรามีเนี่ยเราใช้ประโยชน์ก็คือใช้การกระแทกบนรถได้นะครับเนี่ยใบ เราจะทำการหักครึ่งนะครับ หักครึ่ง ผมถือหักครึ่งใบนะครับแล้วก็ตั้ง เดี๋ยวหักครึ่งตั้งก่อน นะ ประมาณนี้นะครับหักครึ่งตั้งครึ่งตั้ง ก็คือการขอบรถนะครับ การขอบรถนะครับ หักครึ่ง พยายามอย่าวางยาวๆประมาณหักครึ่งงั้นนะครับนั่นแหละ การขอบรถเพราะขอบรถจะเป็นเหล็กนะครับก็คือการ กระแทกได้นะครับช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัดเลยแล้วกัน ใครจะเป็นคนรับใครเป็นคนตัด กรณีมือใหม่นะครับ มือใหม่ควรจะมีการรับคนหนึ่งรับคนหนึ่งตัดเพื่อป้องกันการเสียหายจากการหลุดร่วงหลุดมือเพราะว่าเครือหนึ่งเครือเขาหนัก10 กว่าโลนะครับน้ำหนักค่อนข้างเยอะอยู่วิธีรับนะครับวิธีประคอง เดี๋ยวใครถ่าย พี่พงษ์ถ่ายให้ผมแล้วกันนะจับดีๆ อย่าเดินขอบนะวิธีการรับนะครับปกติแล้วเครือกล้วยครับเราเอามือสอดรับในเครือได้เลยจับตรงนี้ก็ได้หรือจะสอดข้างในอีกนิดนึงก็ได้หนึ่งข้อเนี่ยครับหวีสุดท้ายเนี่ยเราเอามือสอดเข้าไปข้างในได้ ครับ หรือจะรับอย่างนี้เลยแต่เราจะต้องเอาถุงมาด้วยนะครับประมาณนี้ต้องเอาถุงมาด้วยเสร็จแล้วคนตัดก็จะดึงชึบเดียวให้ขาดเราก็จะรับเครือนี้ไม่ให้ตกกระทบถึงพื้นนะครับคนที่รับก็คือทำการประคอง ระวังหลุดมือนะครับ รับก็คือจะใช้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะใช้ฝ่ามือรับหรือจะใช้ต้นแขนรับก็ได้นะครับก็ประมาณนี้อันนี้ข้อดีนะครับแปลงนี้เราเลี้ยงใบไว้เยอะต้นเตี้ย พอต้นเตี้ยแล้วเราเก็บเกี่ยวได้ง่ายกรณีคนงานน้อยแรงงานน้อยเราสามารถตัดเองได้เลยคนเดียว คนที่ตัดก็คือคนตัดคนรับคือคนเดียวกันทำได้เลยนะครับกรณีเก่งแล้วอันนี้ทำอย่างนั้นได้แต่อันนี้มือใหม่เราวันนี้เราจะสาธิตก็คือว่าเราจะให้หนึ่งคนตัดหนึ่งคนรับเดี๋ยวผมจะตัดให้ใครจะเป็นคนรับเอ่ย ที่รับเนาะเดี๋ยวตัด จะสาธิตตัดนะครับ ประคองเนาะอันนี้เครือกล้วยจะหล่นด้านนี้นะครับก็เตรียมมืออีกด้านหนึ่งรอรับนะครับวิธีการเมื่อก่อนสังเกตนะครับข้างบนเนี่ยเราจะผูกงวงไว้นะครับต้องตัดเชือกนี้ทิ้งก่อนนะครับ ข้างบนนะครับเชือกที่เราห้อยงวงไว้เนี่ยเราตัดทิ้งได้เลยนะครับตัดทิ้งเลย ตัดทิ้งเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ทำการตัดนะครับชึบเดียวให้ขาดนะครับเอานะ1 2 3ชึบขาดไหม ไม่ขาดนะครับปกติต้องขาดในครั้งเดียวนะครับเอาอีกรอบแล้วกัน1
ไม่ใช่
2 3โอเค เนี่ยครับเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเรียงบนรถนะครับมีวิธีการอีก วิธีเรียงบนรถนะครับ เดี๋ยว เหยียบได้เนาะ วิธีเรียงบนรถนะครับ เราจะเอา ทางปลายนี้ขึ้นนะครับ เนี่ยเราจะเรียงแบบนี้นะครับเรียงซ้อนแบบนี้ นะครับ บางพื้นที่นะครับ ถ้า ถนนนะครับ ถ้าถนนค่อนข้าง เรียกว่าอะไรเราไม่เรียบนะครับ ควรจะมีถุงวับเบิลห่อกันกระแทกอีกทีหนึ่งเพื่อไปยังหน้าท่าที่เราจะชำแหละหวีนะครับ แต่นี่เราไม่ไกลถนนค่อนข้างเรียบ เราวางแบบนี้ได้เลยนะครับแต่จะต้องตัดใบมาเพิ่มอีกนะครับ เดี๋ยวตัดใบมาเพิ่มได้เลย ต้นไหนที่เรา ตัดเครือแล้วนะครับ ตัดใบได้เลย ตัดใบมาใช้ประโยชน์ได้เลย เพราะว่าเราต้องใช้ใบนะครับ ในการกันกระแทกของเขา ตัดมาได้เลยครับ นั่นแหละ ส่งมาเลยครับ ไปดูเครือถัดไปเลยครับ น่าจะโอนะเดี๋ยวไปดูกันครับ
นี่เครือนี้ที่หัดให้พวกผมก่อน
มาดูเครือนี้นะครับ ลองเปิดดูนะ เปิดดู เนี่ยครับ ขนาดตัดได้แล้วนะครับ ตัดได้แล้ว เราก็เลือกเครือนี้ละ เครือนี้ผมตัดละนะครับ วิธีการนะครับ เนี่ยครับ เราตัดใบออกก่อนนะครับ เอาใบไปใช้
เครือแปลงนู้น
ครับ
เยอะใหญ่กว่าเพื่อนนะทุกแปลงนี่มีเครือนั้นที่ใหญ่ที่สุด แต่ยังไม่เต็มที่นะ
ครับ เนี่ยเราจะตัดใบเราเอาไปใช้นะครับ ไปกูรถนะครับ การกระแทก เอาไว้ลองนะครับ
ตัด
ตัดใบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะตัด เชือกนะครับ เชือกที่เราห้อยเครือไว้นะครับ เชือกที่เราห้อยเครือไว้ เราตัดละนะครับ
พี่จับ
คนหนึ่งตัดคนหนึ่งรับนะครับ อันนี้มือใหม่เนาะอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนะครับ เป็นดูเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียนรู้ไปด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับมือใหม่เนาะ เนี่ยครับ ตัดละคนหนึ่งตัดคนหนึ่งรับนะครับ ไม่มีการร่วงลงดินนะครับ เสร็จแล้วไปวางในรถนะครับ ที่เราปลูกใบตองแล้วเรียบร้อยนะครับ วางตรงนี้เลยพี่วางตรงนี้ตรงกลางเลยครับ
ตรงกลางไง
ใช่ครับ โอเคได้
เนี่ยต้นนี้ก็น่าจะได้แล้วมั้ง
ไหนดูสิ
อันนี้
นี่ครับ ปกติการตัดจะต้องเดินตัดเป็นหน้านะครับ การสับสนการหลงการลืมนะครับ
ไอ้ตัวนี้ต้องออกก่อน
ดูสิได้ไหมนะครับ
อันนี้ต้องออกก่อน
เนี่ยครับ ลองเปิดถุงดูสิ เปิดได้ไหม เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ขนาดลูกชัดเจนครับ อันนี้ตัดได้แน่นอน ตัดเลยครับ เครือนี้แหละนะครับ เครือนี้ตัดเลย
ហើយ កាត់
รับไหมเรารับได้ไหม
ហើយកាត់ยังแม่ตาไป
นี่นะครับ
កាត់ តែ
โชว์ให้ดูนะครับ ตัดใบนะครับใบเราเอาไปใช้ประโยชน์กรณีใบเราไม่ใช้ประโยชน์เราจะยังไม่ตัดนะครับเราจะไว้เป็นร่มเงาในสวนนะครับ
បាន
ตัด
เฮ้ยនៅ
មក
ระวังอันนี้นะ
យ៉ាត្រូវ
โอเคตัดเลย
កាត់ឲ្យដាច់
นี่ครับ เสร็จแล้วก็ลำเลียงนะครับ ลำเลียงขึ้นรถที่จะขนนะครับ นี่รถเราขนนะครับคือคันนี้ ใหม่นะครับวันนี้ เนี่ยครับ และ เปิด นี่ครับ ขนาดลูกตัดได้แล้วนะครับใหญ่ โอเค ไปต่อกันครับ
โอ้ยอึ่งเว้ยเคยเห็นแต่อยู่ในแมคโครนี่เว้ยต่อไปเป็นของเราแล้วเว้ยตอนนี้ เออ
អានេះយកបេះអត់អស់ដែរ
ไอ้อึ่งก็ไปคุย นี่ไลฟ์สดมาที่คอมเมนต์เลยนะ โชว์เลย ส่งไลน์ไปที่เธอเลย เขาจัดงานเลี้ยงเว้ย
មក ហើយទី មកអី
ตอนปีใหม่